สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด แต่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือหมีน้ำ Tardigrade พวกมันดูดสารอาหารด้วยเข็มเล็กๆ อาศัยอยู่ได้แทบทุกที่ ตั้งแต่ภูเขาจนถึงทะเลลึก แม้ความร้อนหรือหนาวสุดขั้ว ก็ไม่อาจทำลายพวกมัน แม้แต่ในอวกาศที่ไร้อากาศ พวกมันก็ยังรอด เคล็ดลับคือร่างจำศีลที่หยุดชีวิตไว้ชั่วคราว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบโปรตีน Dsup ปกป้อง ดี เอ็น เอ จากรังสี แม้ไม่มีน้ำ พวกมันก็อยู่ได้เป็นสิบปี ตัวจิ๋วที่สอนเราว่าการอยู่รอดคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กดติดตามแล้วเจอกัน